สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อ น้ำใจของพระเยซูคริสต์จากพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อห้าถึงข้อที่แปด
พระธรรมฟิลิปปีบทที่สอง ข้อห้าถึงแปด ท่านจงมีน้ำใจต่อกัน เหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสภาพของพระเจ้า แต่มิได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้น เป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือ แต่ได้กลับทรงสละ และทรงรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้ว พระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลง ยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งความมรณาที่กางเขน
น้ำใจของพระเยซูคริสต์ คือการสะท้อนชีวิตของพระองค์ นะพระเยซูได้สะท้อนชีวิตของพระองค์ จนทุกคนสามารถสรุปได้ความว่าเนี่ยคือน้ำใจ อย่างพระเยซู นั้นในพระคัมภีร์ตอนนี้จึงใช้คำพูดว่าท่านจงมีน้ำใจต่อกัน เหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์เจ้า คนที่มีชีวิตในพระคริสต์ ได้รับการเร้าใจจากพระคริสต์ คือคนที่มีน้ำใจ เหมือนพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นวันนี้เรามาดูว่าน้ำใจของพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นอย่างไร นะฮะน้ำใจของพระองค์นี่เขาเรียกว่ากว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน นั้นชีวิตของคริสเตียนจำเป็นต้องมาเรียนแบบน้ำใจของพระเยซู ว่าน้ำใจของพระเยซูเป็นอย่างไร นะครับน้ำใจของพระเยซู กว้างใหญ่ขนาดไหน นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึง นะฮะหัวข้อเรื่องใหญ่เลยนะครับ พระองค์ทรงยอมทำทุกอย่าง เพื่อมนุษย์ที่พระองค์ทรงรัก ยอมทำทุกอย่างเพื่อมนุษย์ที่พระองค์ทรงรัก และมนุษย์ที่พระองค์ทรงรักเป็นใคร เป็นมนุษย์คนบาป ไม่ใช่คนดี นะฮะเป็นมนุษย์คนบาป นั่นคือน้ำใจพระเยซูเริ่มต้นอันดับแรกเลย รักคนที่ไม่น่ารักเนี่ย เป็นการแสดงความน้ำใจ การรักคนที่น่ารักเนี่ยง่ายนะ ไม่ต้องฝืน แต่การที่รักคนไม่น่ารักเนี่ย ถ้าไม่มีน้ำใจอย่างพระเยซู เราจะฝืนรักแน่นอน แต่ถ้าเรามีน้ำใจอย่างพระเยซู เราจะไม่ฝืนรัก เราจะรักด้วยความเต็มใจพระเยซูรักมนุษย์คนบาปรักด้วยความเต็มใจพระองค์ไม่ได้ฝืนใจ อะไรที่เป็นเครื่องยืนยันว่าพระองค์ไม่ได้ฝืนใจในการรักคนบาปอย่างเรา นะฮะสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้คือ ทรงยอมละสภาพพระเจ้า สละสภาพของพระเจ้า มาบังเกิดเป็นมนุษย์ อันนี้คือง่ายๆนั้นเราบางครั้งบางคราเราเห็นคนจำนวนมากมาย เอาละที่ผ่านมาไม่นานนี้เราพูดถึงเซนต์วาเลนไทน์ นะเซนต์วาเลนไทน์ก็สละ <coughs> หลายอย่าง เพื่อ ให้คนได้รู้จักกับพระเยซู และก็ วาเลนไทน์ก็รักทุกคน <coughs> เหมือนกัน ไม่รักใครมากกว่ากัน เพียงแต่ว่าใครต้องการความรักมากกันนะทำความเข้าใจนี้นิดนะ รักใครมากกว่ากัน กับใครต้องการความรักมากกันไม่เหมือนกัน บางครั้งบางคราทำไมเราต้องให้ความรักคนนี้เยอะเพราะคนนี้ต้องการความรักสูงมาก แต่ทำไมเราให้ความรักคนนี้น้อยก็เพราะคนนี้ไม่ต้องการความรักมากนักเขาไม่ไม่ขาดความรักมาก เมื่อคนหิวข้าวมากคนหิวข้าวน้อย นะ เราให้คนที่หิวข้าวกินข้าวมากก็ไม่ได้แปลความเรารัก คนนั้นมากกว่า ในกรเป็นคนหิวข้าวมาก ตั้งแต่เช้าไม่มีข้าวถึงท้องเย็นแล้ว เราก็กินเยอะจนอิ่ม ในขอนะ กินมาแล้ว นะเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วก็ให้นิดเดียวอันนี้ไม่แปลว่ารักมากหรือรักน้อยแต่แปลความว่าอีกฝ่ายเนี่ยต้องการความรักมากหรือน้อยเท่าไหร่นั่นคือสิ่งสำคัญนั้นพระเยซูเนี่ยยอมสละสภาพของพระเจ้ามาบังเกิดเพราะว่ามนุษย์เนี่ยต้องการความรักจากพระเจ้ามาก นะถ้าพระเจ้าไม่ยอมสละสภาพพระเจ้ามาช่วยเขาเขาคงไม่รอด และ สละสภาพพระเจ้ามาใหม่มาเพื่อช่วยมนุษย์ นะมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ละสภาพพระเจ้าไม่ใช่ละธรรมดา นะแต่ละแล้วมารับอีกสภาพหนึ่งที่แย่กว่า นะครับหลายครั้งหลายคราเศรษฐีก็ยอมมาใช้ชีวิตกับคนทั่วไปนะแทนที่อยู่บ้านสบายๆก็ไม่อยู่มาอยู่กับทุกข์ลำบากกินนอนกับคนที่มีปัญหาชีวิตอะไรต่างๆพวกนี้เหมือนกันพระเยซูเหมือนกันละสภาพพระเจ้าที่สุขสบาย มาเปลี่ยนสภาพใหม่อยู่สภาพใหม่ในฐานะ มนุษย์เหมือนกัน แต่ไม่ใช่เป็นมนุษย์คนบาปแต่อยู่กับมนุษย์คนบาป อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เป็นน้ำใจที่กว้างขวางมากเหลือเกิน ทำไมพระเยซูต้องยอมละสภาพพระเจ้า และเป็นสภาพมาเป็นมนุษย์ธรรมดาอย่างเราก็เพราะว่าพระองค์ทรงรักเราอันนี้น้ำใจอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูและไม่พอ ยังยอมรับใช้มนุษย์อีก ใช่ไหมไม่มีที่ซุกหัวนอน ไม่ใช่ไม่มีแต่มีแต่ฉันยินดีสละที่ซุกหัวนอน เพื่อจะเดินทางไปทั่วเพื่อจะบอกประกาศเรื่องข่าวดีของพระเจ้า เรื่องแผ่นดินของพระเจ้า พยายามบอกจงกลับใจใหม่ เพราะแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วนี่พระเยซูพยายามทำ นะครับ ยอมรับใช้มนุษย์ ตลอดไปทั่วนะฮะ ยอมทิ้งบ้านของตัวเองยอมทิ้งบ้านสวรรค์แล้วยอมทิ้งบ้านในโลกอีกต่างหากนะฮะมาใช้ชีวิตกับเราทั่วไปไม่งั้นเราจะไม่รู้จักสุดท้ายนะฮะก็คือยอมสละชีวิตเพื่อมนุษย์ แม้จะต้องทนทุกข์ลำบากขนาดไหนพระองค์ก็ยอม นะฮะเพราะรักมาก นะฮะเอาละยอมรับสภาพพระเจ้าแล้วจากความสบายมาสู่ความลำบาก ยอมรับสภาพพระเจ้าที่มีความจำกัด มาเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความจำกัด เมื่ออยู่เป็นมนุษย์ที่ความจำกัดแล้วมาถึงเวลาก็ยอมละบ้านเรือนของตน นะทำตัวเป็นคนไม่มีที่ซุกหัวนอนเพื่อจะช่วยเหลือคนอื่น สุดท้าย ก็รู้ว่ามีวิธีสุดท้ายที่ช่วยมนุษย์ได้คือยอมตายเพื่อมนุษย์ ให้ชีวิต นะฮะถ้าจะทำมนุษย์ได้รับความรอดได้พระเยซูทำทุกอย่างอันนั้นคือสิ่งที่มองเห็นว่านี่คือน้ำใจอันกว้างขวางของพระเยซูเหลือเกิน น้ำใจนี้หายาก คริสเตียนจำนวนมากมายเรียกร้องความรัก และเรียกร้องให้คนอื่นแสดงความรัก แต่ตัวเราเองเราแสดงความรัก อย่างที่พระเยซูรักเราหรือเปล่า คำว่ารักอย่างที่พระเยซูรักเราคือให้มีน้ำใจเหมือนพระเยซู เลียนแบบน้ำใจของพระเยซู ทำตามอย่างที่พระเยซูทำ อย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำใจที่กว้างขวางเหลือเกิน เกินกว่าที่จะเข้าใจ นะถ้าเป็นอย่างเราเราเนี่ย บางครั้งบางคราเราไปช่วยเหลือใครมากเกินไป คนก็ตั้งคำถามว่าอะไรกันต้องทำขนาดนี้ทีเดียวหรือ ตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องทำขนาดนี้ทีเดียวหรือ แล้วพระเจ้าทำอะไรกับเราอะ ทำไมพระเจ้าต้องทำขนาดนี้กับเราอะ ไอ้ที่เราทำยังไม่เท่าที่พระเจ้าทำเลยฉะนั้นจงมีน้ำใจเหมือนพระเยซู พระเยซูรักเรามาก ยอมทุกอย่างให้เราถ้าเราจะมีน้ำใจพระเยซูก็ทำอย่างพระเยซูรักคนอื่นเหมือนอย่างที่พระเยซูรักเราร่วมใจฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ให้ข้าหลายที่จะมีน้ำใจเหมือนอย่างพระเยซูด้วยการช่วยเหลือจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่า ท่านจะมีความรักอย่างพระเยซูได้อย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ น้ำใจของพระคริสต์ ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่า พี่น้องครับถ้าคลิปนี้เป็นพรแก่ท่านกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์พระเจ้าอวยพรครับ